สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องที่คนขอเข้ามาเยอะมากๆนะครับ ก็คือเรื่องของเหรียญดิจิตอลหรือ cryptocurrency นะครับ สกุลเงินดิจิตอลนะครับ ขอเริ่มอย่างนี้ คือไม่รู้เนาะว่าหลายๆคนอยากจะรู้เรื่องอะไร แต่ผมขอย้อนกลับไปในเรื่องตั้งแต่ว่าการเกิดมาของมัน มีหลายๆคนครับที่เขาให้คำนิยามว่าเหรียญสกุลเงินดิจิตอลจะเป็นเงินในอนาคต จะเป็นสกุลเงินในอนาคตของเรานะครับ เพราะว่าเขามองว่าอย่างนี้ครับ คือสกุลเงินในประเทศไทยนะครับ สกุลเงินในจีน สกุลเงินในอเมริกาดอลลาร์บาท หรือว่าหยวนอะไรแบบนี้นะครับ เขามองว่ามันไม่ได้มีความเรียกว่ามันไม่ได้กระจายอ่ะ มันคือมีการแบบมีของใครของมัน ไม่ได้ถูกรวมกันเป็นหนึ่งเดียว แล้วก็ค่าเงินของอะไรบางอย่าง เช่น อย่างอเมริกาครับ เขาก็จะไปไปทำเพื่อเป็นอัตราการแลกเปลี่ยนของน้ำมัน อย่างเช่นแบบดอลลาร์บาร์เรลใช่ไหมครับ หรือว่าทองคำเป็นออนซ์ดอลลาร์ หรือแม้กระทั่งหลายๆอย่าง มันมักจะอ้างอิงจากดอลลาร์ ยกตัวอย่างอย่างประเทศไทย เราก็ยังอ้างอิงค่าเงินบาทกับดอลลาร์เหมือนกันนะครับ จะซื้อของซื้ออะไรเรายังใช้สกุล ยู เอส ดี ดอลลาร์ หรือบางทีเราใช้หยวนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเกิดภาพนี้เขาเลยมองว่ามันมีการผูกขาดกับอะไรบางบางบางอย่างไปนะครับ เช่นสกุลเงินดอลลาร์ ทีนี้เขาก็เลยมีคนคิดนะครับ เขาก็คิดขึ้นมาว่า เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องมีสกุลเงินที่เป็นแบบดิจิตอล แล้วมันจะต้องเป็นแบบ decentralized นะครับ คำว่า decentralized นะครับ คือมันกระจายอยู่ในทุกๆที่นะครับ ทุกๆคนสามารถที่จะเข้าถึงมันได้นะครับ พอเขาคิดอย่างนี้มันก็เลยเกิดมานะครับ เขาเกิดมาว่าไอ้ตัวแรกเนาะ สกุลเงินแรกก็คือตัว Bitcoin เอาหลักการก่อน เอาหลักการแบบเบื้องลึกใครที่อยากรู้นะครับ ตั้งใจฟังให้ดี เบื้องลึกเลยครับ คือเขาอย่างนี้ เขาจำลองภาพ Bitcoin ให้เหมือนกับทองคำหรือสินทรัพย์หายากๆ ทองคำเป็นสินทรัพย์หายากครับ เอากระบวนการของทองคำก่อน ทองคำถ้าเราอยากจะได้มาครอบครอง ถ้าเราไม่ได้ไปซื้อนะครับ เราเอาแบบตั้งแต่ตั้งต้นนะ เราก็ต้องไปขุดไปหาเอาตามเหมือง ไม่ว่าจะขุดดินลึกลงไปเพื่อไปหาทองคำหาเศษดินเศษหินอะไรมา แล้วก็มาร่อนให้ได้ทอง เอาทองไปแปรรูป แปรรูปเสร็จถึงจะเอามาหลอมรวมกันและจัดจำหน่ายได้ คือความยากของหาการหาทองคำคือเราไม่รู้สมมตินะ เราเป็นคนหาทองเราไม่รู้เลยพื้นที่ไหนจะมีทองคำไม่ว่าประเทศไหนเราจะมีทองคำเราไม่รู้ครับ เราต้องตามหา ตามหาเสร็จแล้วเรายังจะต้องเอามาแบบ เรียกว่าต้องมีผ่านกระบวนการในการกว่าจะได้มาซึ่งทองคำมันไม่ได้ง่าย เขาเลยจำลองภาพนี้ครับว่า cryptocurrency หรือ Bitcoin ตัวแรกที่ขึ้นมาเนี่ย มันให้เหมือนทองคำครับ เราต้องขุด เขาใช้คำว่าเราต้องขุด คือเราต้องตามหาครับ แต่ตามหาในระบบไหน เนื่องจากเป็นดิจิตอล มันเลยอยู่ในระบบดิจิตอลครับ ซึ่งดิจิตอลเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่า master node master node ก็เหมือนอ่ะถ้านึกง่ายๆ มันก็เหมือนกับอ่ามีมีมีหลายๆ จุดที่เป็นจุดหลักๆ ที่เขาจะบอกว่าเอ้ยจุดนี้มันจะมีมีบิตคอยให้เราไปขุดในจุดเริ่มต้นนะครับ พอเราไปขุดเนี่ยวิธีการขุดครับ คนที่เขาคิดเนี่ยเขาคิดเก่งมากเลยนะ เขาบอกว่าถ้าเกิดเราขุดทองแบบว่าไปเหมืองทองแล้วขุดมันยากแค่ไหนเนี่ย การขุดบิตคอยก็ควรจะยากเท่านั้น เขาเลยใช้ว่าพอมันเป็นรูปของเทคโนโลยีเป็นดิจิตอลสิ่งที่เราจะเอามาเพื่อไปขุดตัวเหรียญนะครับเขาก็เอาเหรียญเนี่ยเก็บไว้อยู่ในที่ที่หนึ่งที่เรียกว่าบล็อกเชนนะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าบล็อกเชนคืออะไร แต่ให้เข้าใจก่อนว่าตอนนี้เหรียญนะครับตัวที่เราเรียกกันว่าบิตคอยน์เนี่ยมันถูกเก็บไว้อยู่ในบล็อกเชน เสร็จแล้วบล็อกเชนมันก็จะต่อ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 กัน แต่ไอการต่อกันตรงนั้นนะครับ มันใช้วิธีการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ที่ยากมากๆ และมันต้องใช้ความรวดเร็ว ใครที่แก้ได้เป็นคนแรกจะได้รับบิตคอยน์ในในบล็อกเชนก้อนนั้นไป สมมุตินะครับผมนึกง่ายๆ ให้นึกง่ายๆ ผมมีโบกี้ไอตัวตู้รถไฟอยู่นะครับ ตู้รถไฟเนี่ยนะครับเราเก็บทองไว้ข้างนั้นนะครับ ใครที่สามารถปลดกุญแจโบเอ่อตัวตู้รถไฟนั้นได้ เขาก็จะได้รับทองคำออกไป ไอตัวตู้ไอตู้ตู้โดยสารตรงนั้นนะครับ เราเรียกว่าบล็อกเชนทีนี้เรามาคุยกันบล็อกเชนคืออะไรบล็อกเชนเป็นวิธีการจัดเก็บข้อมูลรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่ข้อมูลนี้นะครับจะถูกต่อด้วยข้อมูลถัดไป ต่อด้วยข้อมูลถัดไป ก็คือเป็นบล็อกก่อนเก็บข้อมูลเป็นบล็อกบล็อกเสร็จแล้ว chain กันก็คือเอามาต่อเชื่อมโยงกัน เพราะฉะนั้นข้อข้อที่เป็นจุดเด่นของบล็อกเชนคืออะไร คือการมีบล็อกแรกครับ สมมุติผมเก็บไว้ว่านี่คือ A บล็อกที่สองคือ B สมมุติวันนี้เราอยากจะกลับไปแก้ว่าตัว A ไม่ใช่ครับ ต้องเป็นตัว C มันจะต้องแก้ตั้งแต่ B ด้วย แล้วค่อยแก้ A นั่นหมายความว่ามันมีความสามารถในการ validation หรือว่าตรวจสอบได้ traceability เนาะภาษาอังกฤษคือสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเรียกว่าความปลอดภัยมันจะสูง เพราะว่ามันถูก chain กันไว้ การจะเปลี่ยนตัวใดตัวหนึ่งต้องเปลี่ยนทั้ง chain ต้องมีการยอมรับทั้ง chain จะไม่สามารถเปลี่ยนข้อมูลใดข้อมูลหนึ่งได้ เอาถ้าให้นึกง่ายๆ ให้นึกอย่างนี้ครับ ถ้าสมมุตินะครับวันนี้บัญชีเราเป็นนักมีนักบัญชีมา นักบัญชีแก้ไขงบการเงินของเราเรารู้ไหม ถ้าเกิดเราไม่ได้ถูกเอาสมมุตินะครับ ผมบอกว่าไฟล์นี้จะเปิดได้ต้องไปเอา password ในตู้เซฟ ซึ่งตู้เซฟจะเปิดได้ต้องมีผมเป็นคนกดรหัส แปลว่าไฟล์นี้มันก็การันตีว่ามันจะแก้ไม่ได้ ถ้าเกิดทุก chain ตรงนี้ไม่ได้ถูก approve ไม่มีคนไปกดรหัสให้ ไม่มีคนเอารหัสกดที่กดได้แล้วไปเปิดตู้เซฟ ไม่มีคนเอากุญแจจากตู้เซฟมาเปิดตัวไฟล์ Excel ที่เขาทำงบการเงิน ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ครับ มันเลยเป็นการเขาเรียกว่าบล็อกเชนมันเลยต่อต่อต่อกันไป ทีนี้คนที่คิดเขาก็เลยบอกว่างั้นข้อมูลที่อยู่ในบล็อกเชนก็เป็นบิตคอยน์ซะสิ แล้วทีนี้เราก็จะรู้ครับว่าใครมันต่อกันบ้าง เพราะนั้นการที่เราจะมาโกงบิตคอยน์ว่าเฮ้ยเหมือนเงินในบัญชี สมมติว่าทำไมเรามีเงินสิบบาท แล้วเปลี่ยนเติมศูนย์เข้าไปเป็นร้อยบาทไม่ได้ ก็เพราะว่าบิตคอยน์มันถูกเก็บในบล็อกเชนครับ การจะขอแก้บล็อกเชนต้องขอแก้ทั้งหมด เพราะนั้นมันคือความปลอดภัยที่เขาคิดขึ้นมานะครับ แล้วทีนี้ไอตัวกฎทางคณิตศาสตร์เนี่ยเขาก็เอามาครอบตัวบล็อกเชนไว้ ใครที่แก้ปัญหาคณิตศาสตร์ได้คนแรก เขาก็จะสามารถได้รับข้อมูลในบล็อกเชนไป คือมีอำนาจในการเปิด ข้อมูลทางคณิตศาสตร์ในนั้นเนี่ยจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าทำไมเขาถึงเกิดการขุดกันหรือเขาเรียกว่า mining ใช่ไหม crypto mining ที่เราต้องเห็นว่าเอาคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องมา แล้วมีการ์ดจอเยอะๆๆๆๆๆๆมาช่วยในการขุดเขาเรียกว่าขุดบิตคอยหรือขุดแบบ cryptocurrency หลักการคืออย่างนี้ครับ คือเวลาเรามีคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนะครับ เราจะมีสิ่งที่เรียกว่า ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู เนี้ยทำหน้าที่ในการประมวลผล แต่ว่ามันก็ไม่ได้เร็วเท่ากับอีกสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า จี พี ยู กราฟิกนะครับ หรือการ์ดจอนั่นเอง การ์ดจอถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้มาทำเรื่องของคณิตศาสตร์ หรือ render ภาพที่เรารู้จักกัน เวลาเราทำ render ภาพใช้ Photoshop ใช้อะไรก็ตาม จริงๆมันคือการคำนวณทางคณิตศาสตร์ นี่แหละ หลักการคือเราเอาการ์ดจอแต่มาใช้ในหน่วยประมวลผล เราอาจจะเห็นในเรื่องของถ้าเกิดใครอยู่ในวงการ ไอ ที ก็จะพอรู้จักพวก Grid Computing นะครับ หรือการเอามาทำพวก render ต่างๆนะครับ ทำพวก Image Processing ก็ต้องใช้ จี พี ยู เยอะๆ ลักษณะเดียวกันครับ วันนี้เราเอา จี พี ยู หรือการ์ดจอทั้งหมดเนี่ยมาต่อกัน แล้วก็เอาไปแก้แก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ความคิดของเราก็คือเอาไปแก้แก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ เพราะเราต้องแข่งกันครับว่าใครแก้ได้เร็วที่สุดเราถึงจะได้ของสิ่งนั้นไป แล้วถามว่าไอ้โจทย์คณิตศาสตร์ตรงนั้นน่ะมันไว้ใจได้ไหมโกงได้ไหม ก็บอกเลยว่าโกงไม่ได้ เพราะความลึกของตัวสิ่งที่เขาคิดนะครับ โจทย์คณิตศาสตร์ตัวนี้เขาเรียกว่าแปรผันตามเวลา เขาจะมีอีกสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า nonce นะครับ มันเป็นภาษาแบบทางวิชาการเลยนะ เพื่อเอามาในการที่จะปลดตัวนี้นะครับ ด้วยเวลาครับ เมื่อเวลาเปลี่ยนตัวนี้จะเปลี่ยนครับ ความยากจะถูกเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะโกงในพวกนี้ไม่ได้เลย เนี่ยคือเป็นที่มาครับว่าเฮ้ยทำไมเราต้องมาขุดบิตคอยน์กัน ทีนี้เราบอกแล้วว่าคนที่ขุดได้คนแรกถึงจะได้บิตคอยน์ไป แต่ทีนี้โจทย์คณิตศาสตร์นั้นมันไม่สามารถแก้ได้ด้วยคนเดียวครับ มันเมื่อก่อนมันทำได้แต่มันใช้เวลานาน วันนี้เลยมีการรวมกลุ่มกันเรียกว่า pool pool ก็คือว่ารวมคนหลายๆคนมาช่วยกันขุดครับ ขอแรงการ์ดจอคนละ ถ้าเรามีคนละแปดใบ ก็ตอนนี้ก็จะมีสิบคนก็แปดสิบใบช่วยกันขุด ถ้าขุดแล้วได้บิตคอยน์มาเดี๋ยวเราหารได้ หารให้ตามกำลังการขุดของแต่ละคน ง่ายๆครับ เหมือนกันแชร์กัน เหมือนกันหุ้นกัน หุ้นกันซื้อของ แล้วไปขุด ขุดเสร็จปุ๊บ ได้ใครลงเงินเยอะก็ได้คืนกลับไปเยอะประมาณนั้น ทีนี้การขุดธรรมดา ทองคำก็เหมือนกันครับ ทองคำมีจำกัดอยู่บนโลกไหม อาจจะมีนะครับ เราไม่มีใครรู้ว่าทองคำมีจำนวนจำกัดบนโลกไหม แต่ว่าด้วยเขาเรียกว่ากฎของ demand supply ครับ ยิ่งมันเหลือน้อยความต้องการยิ่งมากขึ้น ดูน้ำมันก็ได้นะครับ ดูก๊าซพวกปิโตรเลียมต่างๆ หรือทองคำเอง เมื่อไหร่ทองคำที่เริ่มน้อยลงมูลค่ามันจะสูงขึ้น เรื่องเศรษฐศาสตร์พวกนี้ถูกยกเอาไปไว้อยู่ในบิตคอยน์ด้วย บิตคอยน์มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ล้านบิตคอยน์ครับ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ สิ่งที่เขาทำคือทุกๆ สี่ ปีมันจะถูก halving ก็คือสมมุติว่าปีนี้ขุดเอาผมสมมุติตัวเลขละกันมี สิบ ตัวนะครับ เราจะปล่อยปีละสี่ หนึ่งตัวแล้วกันนะครับ ปีละหนึ่งตัว ปีแรกครับ ขุดไปปุ๊บเขาปล่อยเลยหนึ่งตัว หนึ่งเหรียญออกมานะครับ แต่ทุกๆ สี่ ปี หนึ่งเหรียญตรงนี้ที่ออกมาจะถูกเหลือแค่ครึ่งเหรียญครับ ขุดตอนปีที่สี่จะเหลือครึ่งเหรียญครับ สมมติตัวขุดได้ สี่ ปีครับ ไปอีก สี่ ปีเป็น แปด ปีจะได้แค่ ยี่สิบห้า ตังค์ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งเวลาผ่านไปปุ๊บการขุดจะยากขึ้น พอขุดยากขึ้นมันเป็นการส่งเสริมให้บิตคอยกว่าจะหมดโลกไปใช้เวลานานนะครับ แล้วทำให้มูลค่ามันยากขึ้นแบบมันเยอะขึ้นเพราะว่าการขุดมันยากขึ้น ทีนี้ครับภาพตอนนี้ที่เราจะมาคุยกันในเรื่องของการไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรือเก็งกำไร มันเกิดขึ้นตอนนี้แหละ มันเกิดขึ้นตอนที่บิตคอยมันขุดยากขึ้นมากๆครับ ผมยังอยู่ในช่วงที่เกินขุดนะผมอยู่ในช่วงนั้น แล้วมันไม่ได้ขุดยากขนาดนี้ แต่ตอนนี้มันคือการขุดที่ยากมาก พอขุดยากมากเลยมีคนกลุ่มนึงบอกว่างั้นก็เอาบิตคอยที่ขุดมาแล้วอ่ะมาทำกำไรกันโดยการเทรดไปเทรดมาไหมล่ะ ก็เลยเกิดมาเป็นตลาดรองที่เรียกว่า exchange ซึ่งมันเป็นแบบไม่มีตัวควบคุมอะครับ นั่นคือจุดประสงค์เนาะที่เขาบอกว่าไม่อยากจะมีใครมาควบคุมตลาด มันเลยเกิด exchange ในไทยมีตั้งหลาย exchange ในโลกนี้มีเป็นร้อยเป็นพัน exchange ทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย แล้วเราก็จะเอาเหรียญพวกนั้นน่ะมาเทรดกันในตลาดรอง ให้นึกอย่างนี้ครับ ตอนขุดได้ให้เหมือนกับหุ้น ไอ พี โอ ตอนที่เราไปจองครับ เหมือนช่วง โอ อาร์ ตอนนี้เราไปจองเนี่ยเขาเรียกว่าการตอนที่เราไปขุด Bitcoin ได้ แต่พอเดี๋ยวเราจองมาได้ปุ๊บอะครับ แล้วเราเอามาเทรดกันในตลาดรองผ่านสตรีมมิ่งผ่านเอ่อ eFin เนี่ย นั่นคือการที่เหมือน Exchange ละที่เอาเหรียญมาเทรดกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้มันคือการเทรดตัวตราสารตัวหนึ่งที่เรียกว่า Bitcoin นะครับหรือ Cryptocurrency ต่างๆ แล้วมันก็เลยเกิดมาเป็นลูกๆของมันครับ Cryptocurrency หลากหลายเช่น Ethereum Ethereum ข้อดีของมันคือมันต้องไปดูวิเคราะห์ว่ามันเอามาทำในโปรเจกต์อะไรนะครับ Ethereum เนี่ยมันถูกเอามาใช้ในเรื่องของการทำ Smart Contract ทำพวก coding ทำโปรแกรมทำแอปพลิเคชันทำเกมนะครับหรือเจ้าอื่นๆ Ripple เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ถูกเอามาใช้ในเรื่องของความรวดเร็ว แต่ความรวดเร็วตรงนี้ด้วย เพราะว่า lab ที่เป็นคนผลิตมาเขายังถือ เอ็กซ์ อาร์ พี ค่อนข้างเยอะที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันเลยทำให้การ confirm มันเร็วขึ้นนะครับการ confirm transaction มันเร็วขึ้น มันเลยทำให้เอาไปใช้ในภารกิจในการส่งเงินข้ามประเทศได้นะครับ ยังมีอีกมากมายที่มันถูกเอาไปใช้ แต่บอกเลยว่าเหรียญที่มีทั้งหมดทั่วโลกเนี้ย เอาแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะที่เป็นของจริงครับ อีก เก้าสิบห้า ส่วนใหญ่เป็น scam หรือว่าเป็นแบบ ปลอมนะครับ เกิดขึ้นมาเพื่อระดมทุนเสร็จแล้วก็หนีไปนะครับ หลายๆเหรียญเป็นแบบนั้น ในในภาพปัจจุบันมันมีไม่กี่เหรียญที่มันยังอยู่ภาพดีๆเนาะ ภาพดีๆที่เราสามารถเทรดกันได้ ทีนี้คำถามคือว่าในมุมของการลงทุนเราคิดว่าตัวนี้จะเป็นสินทรัพย์ในอนาคตจริงๆไหม ผมต้องบอกงี้ว่าผมคาดหวังกับการที่ cryptocurrency จะเป็นแบบสกุลเงินที่เอามาใช้จ่ายได้จริงๆ แต่ถ้าเกิดเราดูกันจริงๆอะครับ มันยังไม่ได้แพร่หลายขนาดนั้น มันเคยมียุคหนึ่งที่มีบัตรเครดิตที่ใช้สกุลเงินต่างประเทศ และสกุลเงินเอ่อ cryptocurrency อยู่ในบัตรเดียวกันได้ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ แต่ประเทศไทยแบนไปแล้วนะครับ แต่ต่างประเทศยังมีใช้งานอยู่ เพราะอย่างนั้นน่ะมันดูน่าสนใจว่าแบบเออมันถูกเอาไปใช้จริง อย่าง Ethereum เองที่มาพูดเรื่องของการทำ coding ทำไปทำมามันก็ไม่เกิดครับ เราก็มองว่ามันก็เป็นแค่ตราสารหนึ่งที่เอามาเทรดแล้วก็เก็งกำไรกันนะครับ เพราะฉะนั้นในมุมผมตอนนี้ผมมักจะมองว่าเอ่อเอ่อกลุ่มของ cryptocurrency เนี่ยอาจจะยังไม่ใช่เงินที่เป็นสำรองจริงๆนะครับ เพื่อเอามาแปลเปลี่ยนจากสกุลเงินไม่ว่าจะดอลลาร์จะหยวนจะอะไรก็แล้วแต่มาเป็นสกุลดอลลาร์เออมาเป็นสกุลเงินคริปโตได้จริงๆ แต่ก็มีโอกาสต้องใช้คำว่าอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นถามผมผมเองเนี่ยถ้าเกิดใครจะมาลงทุนตอนนี้ผมไม่ใช้วิธีการเทรดครับ แล้วก็เป็นแบบเก็งกำไรระยะสั้น แต่ถามว่าจะมี wallet ที่เก็บไว้หน่อยไหมสำหรับพวก cryptocurrency ก็เป็นไปได้ก็ก็น่าสนใจดี เพราะเผื่อว่ามันแจ็คพอตที่จะเป็น อะไรที่มันเป็นเงินในอนาคตจริงๆ เราจะได้ไม่ตกรถนะครับ แต่ว่ามันก็ใช้เงินจำนวนมากเหมือนกันนะ ถ้าเราจะซื้อ Bitcoin ช่วงนี้ก็ไปเป็นล้านแล้วใช่ไหมก็ร่วงลงมาช่วงนี้นะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องพิจารณาครับ เราอยู่ใน exchange ไหน เราเก็บไว้อยู่ใน wallet ไหน พวกนี้ต้องทำความเข้าใจให้ดี แล้วก็ต้องลึกซึ้งกับมันมากๆ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงนะครับ ที่เราจะถูกโกง ถูกอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าในมุมของผมนะ ผมยังไม่ได้มองว่า valuation มันเกิดขึ้นจริง มันยังมองว่าเป็นแค่การเทรดเฉยๆ ใครที่ลงทุนอยู่ลงทุนได้ครับ กฎหมายในประเทศไทยตอนนี้รองรับในการเทรดได้นะครับ มี exchange ที่รองรับโดยกลต แล้วก็คร่าวๆนะ ผมรู้ว่าเขากำลังร่างกฎหมายหรือร่างกับผู้แนะนำตราสารทางด้าน cryptocurrency ด้วย แล้วก็แว่วๆอีกว่า ประเทศไทยกำลังจะมีอาจจะเป็นบาทดิจิตอลหรือเป็น exchange สำหรับคนไทย ซึ่งเดี๋ยวเราต้องมาดูกันครับ แล้ว exchange ที่เป็นเอกชนอยู่ทุกวันนี้จะทำยังไง เขาจะยุบไหม จะจำกัดสิทธิ์ในการเทรดบางเหรียญหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยวงการเนี้ยต้องถามว่าคือตอนที่มันก่อกำเนิดมาด้วย Bitcoin อะครับเขาก่อกำเนิดมาเพื่อให้ใช้ Bitcoin เป็นสกุลเงินในการแลกเปลี่ยนกันจริงๆ แต่ด้วยเทคโนโลยีที่เขาผลิตออกมาครับ มันไม่สามารถทำได้ เพราะเวลาเราจะโอนเงินหากันมันต้องการการ confirm การ confirm ก็คือการช่วยขุดกันนะครับ การช่วยขุดกันตรงนั้นเนี่ยจะเป็นการ confirm ประเภทหนึ่ง ซึ่งมันใช้เวลานานมากครับสำหรับ Bitcoin มันเลยเกิดเหรียญอื่นๆมา ซึ่งพอมันเป็นแบบนี้ภาพปัจจุบันบอกว่าจะให้มาเทรดเทรดกันเพื่อเอาไว้แบบซื้อขายหรืออะไรกัน ผมเลยมองว่า จุดมุ่งหมายแรกของการสร้าง Bitcoin คือไม่ให้มีคนใดๆมาเป็นคนกลางที่มายุ่ง เขาต้องการให้ Bitcoin คุยกับ Bitcoin ผ่านบล็อกเชนไปเลย แต่ภาพปัจจุบันมันคือกำลังจะมีคนกลางมาควบคุม มีคนกลางมาดูแลอีก มันเลยทำให้ภาพนี้มันดูแบบไม่ใช่ครับ มันก็เหมือนแค่สกุลเงินที่คิดขึ้นมา แล้วก็แค่คนมันคิดกัน แล้วก็เลยมามาควบคุมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มองว่ามันจะเป็นแบบ decentralized หรือว่าเป็นแบบเอ่ออิสระจริงๆนะครับในมุมมองของผมนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันเกิดขึ้นอย่างจีนเขาทำหยวนดิจิตอลมาซึ่งเป็นของรัฐบาล หยวนดิจิตอลเป็นเงินเอ่อเป็นเงินแบบดิจิตอลจริงๆครับเราใช้งานก็เหมือนกับงานแบบเหมือน cryptocurrency เลย แต่คนที่สร้างขึ้นมาคือรัฐบาล แล้วรัฐบาลก็ไปให้ใช้ในหลายๆมณฑลเรียบร้อยแล้ว ถ้าเท่าที่ทราบคือสี่มณฑลก็เริ่มใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็มีมูลค่าเนี่ยพันน่าจะเป็นพันล้านหยวนแล้วนะที่วิ่งไปวิ่งมา เพราะฉะนั้นไอ้ภาพนี้น่าสนใจกว่าครับ และผมก็ได้ยินว่าบาทดิจิตอลก็จะมาในอนาคตนะครับ ถ้าบาทดิจิตอลมาจริงคำถามคือคนเรายังจะต้องใช้พวก cryptocurrency ไหมนะครับ มันอาจจะไม่ได้ถูกใช้นะ ผมมีมุมมองว่าอาจจะไม่ถูกใช้ แต่การเทรดกันเพื่อเก็งกำไรอาจจะเกิดขึ้นนะครับ เพราะนั้นเนี่ยในวันนี้ที่ผมออกมาทำคลิปตรงนี้เพราะว่าหลายๆคนถามว่าเฮ้ยคุณตอม cryptocurrency มีความเห็นยังไงบ้าง ช่วยเล่า cryptocurrency หน่อยว่ามันเป็นยังไง ผมก็ไม่รู้นะครับว่าบางคนฟังแล้วมันจะลึกไปไหมละเอียดไปไหมแต่อยากให้เห็นภาพก่อนครับว่าถ้าเราจะลงทุนอะไรสักอย่างเราต้องเข้าใจขนาดนี้ ถ้าวันนี้เรากำลังลงทุนบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทย แต่เราไม่เข้าใจว่าบริษัทเขาทำอะไรบ้างระวัง ถ้าวันนี้เราจะไปลงทุนตราสารหนี้แต่เราไม่รู้บริษัทก็เอาเงินไปทำอะไรบ้างระวัง แล้วถ้าวันนี้จะมาลง cryptocurrency แต่ไม่รู้เลยว่า cryptocurrency เกิดมายังไง ถูกใช้งานในส่วนประโยชน์ไหนบ้าง อันตรายมากๆครับกำลังลงทุนกับสิ่งที่ไม่รู้คือมหันตภัยนะครับ มันจะเอาเงินเราไปทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะลงทุนตรงนี้อย่าเพียงแค่แค่แบบมาเทรดครับ เข้าใจก่อนบริบทก่อน exchange ไหนปลอดภัย สินทรัพย์ไหนตัวที่ cryptocurrency ที่เราเทรดกันอยู่ มันเอาไปทำอะไรรู้ไว้หน่อยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสุดท้ายเราก็เทรดกันตามเทคนิคเพราะผมบอกแล้วว่าให้ใช้การเก็งกำไร อาจจะไม่ใช่การถือในระยะยาวมากนักนะครับ แต่ว่าถ้าถือไว้แล้วมันเกิดป๊อปขึ้นมาก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีทั้งมันก็แบ่งเป็นพอร์ตนะพอร์ตที่อาจจะถือระยะยาวกับพอร์ตที่เอามาเทรดเก็งกำไร อย่าลืมนะครับ ถ้าเราทำกำไรได้จากตัว cryptocurrency เอาเงินกลับเข้าประเทศไทยเมื่อไหร่ เสียภาษีจากกำไรด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยื่นให้ถูกนะ ยื่นไม่ถูกสรรพากรวิ่งหาแน่นอนนะครับ เตือนแล้วนะ ไม่เหมือนหุ้นนะครับ ไม่สามารถที่จะ waive ได้นะครับ ต้องยื่นกำไรด้วยนะครับ ไม่งั้นจะมีปัญหาในภายหลัง ย้อนภาษีมาจุกแน่ๆนะครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ครับ เกี่ยวกับ cryptocurrency นั่งคุยกันสบายๆนะ แต่เรื่องค่อนข้างแบบลึกแล้วก็ต้องเข้าใจครับ ไม่งั้นอันตรายจริงๆนะครับ ใครอยากดูเรื่องอะไรอีก ใครอยากฟังเรื่องอะไรให้มาพูดง่ายๆ สั้นๆ หรือจะพูดยาวๆ ลึกๆก็ได้นะครับ ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเนาะ เดี๋ยวมาพูดให้นะครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป อะตอมไดอารี่การเงินขอลาไปก่อน สวัสดีครับ